แม่ถามน้องหมาว่า หิวข้าวหรือยัง <laughs> พอถามว่าหิวข้าวหรือยัง น้องสำเร็จ <laughs> ลุกขึ้นทันทีเลย <laughs> ทีแรกนอนอยู่ <laughs> ตัวอื่นก็นอนหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ ตัวอื่นก็นอนหมด หิวข้าวกันหรือยังลูก หิวข้าวกันหรือยังหือ <coughs> ใครหิวข้าว ใครหิวข้าวเฮ้อหิวข้าวก็ลุกมา เร็ว ใครหิวข้าวลุกมาเลย ฮะ คนไหนไม่ลุกไม่ได้กิน ฮะ คนไหนไม่ลุกไม่ได้กินข้าวเด้อ รู้ไหม เออ นั่น เออ มึงจะกินไหมข้าวเนอะมึงจะกินกันไหมฮะ จะกินไหม ถ้ากินก็ลุกมา เออ ถ้ากินก็ลุกมา ได้ยินไหมเนี่ยแม่บอกนี่เฮ้ยมึงจะกินไหมข้าวเนี่ยเฮ้ยกินไหม ตอนไหนกินก็ลุกมา เร็ว เออ มึงจะกินไหมข้าวเนี่ยตาน้อยกินข้าวไหมลูก ตาน้อยกินข้าวไหมฮะ กินไหมลูก ฮะ แม่ถามทำไมเฉย <laughs> แม่แกล้งน้องหมาค่ะเพื่อนๆ <laughs> นั่นพี่แดงยังมาหาแม่เลยน่ะเห็นไหมนั่นเฮ้แดงมานี่มาลูกมาแดงมานี่มา แล้วแดงมานี่มานั่นกูเรียกตัวเดียวมาหมดเลย <laughs> กูเรียกตัวเดียวมาหมดพวกนี้มันอิจฉา อิจฉาพี่แดงจะมาหาแม่มาลูกมาแดงมา มาลูกมาแดงมาเร็วมา นั่นมึงอ่านเอาเออมาเร็ว เอ้ยพี่แดงไม่เคยได้กินข้าวกับแม่ เออแม่เอาข้าวให้กินก็ไม่กินมานอนเฉยๆ เออ โอ้ยนั่นอีตาน้อยมัน ชอบนั่งสูงอีตาน้อย นั่น <laughs> อีตาน้อย <laughs> แม่แกล้งน้องหมาค่ะเพื่อนๆ แม่แกล้งน้องหมา แกล้งเรียกพี่แดง พี่แดงเป็นหมาจรค่ะมันมานอนอยู่บ้านเราประจำค่ะแต่ว่าข้าวไม่เคยกินกับเรา จะเอาข้าวให้กินก็ไม่ยอมกินกลัวหมาไอ้สำเร็จกัด ไอ้สำเร็จมันหวงไอ้สำเร็จมันหวงเออหวงไม่ให้พี่แดงกินข้าวด้วยเออ น้องหมาน้อยก็เหมือนกันน้องขาวน้อยนะคะ พอถึงเวลาจะกินข้าวทีไรหนีกันหมดเลยไอ้สำเร็จมันหวงค่ะเพื่อนๆ <laughs> มานอนได้เฉยๆมันไม่ให้กินข้าวไอ้สำเร็จเนี่ยมันจองหองจริงๆนะเฮ้ฮะไอ้สำเร็จนี่มันจองหองจริงๆว่ะฮึเอออืม แดงมานี่มามาหาแม่มาลูกมามาแดงมาแดงมาหาแม่เลยลูก นั่นไอ้สำเร็จนี่มึงจริงๆเลยไอ้สำเร็จ อืมเออ <laughs> พี่อ่าน <laughs> แม่แกล้งน้องหมาค่ะเพื่อนๆ เออ ใครหิวข้าว หิวข้าวหรือยัง หิวข้าวหรือยังลูก สำเร็จหิวข้าวหรือยัง เออหิวข้าวหรือยัง เออ เอ้ยสำเร็จนี่ชอบอ้อนแม่นะเป็นหมาที่ชอบอ้อนมากเลยค่ะสำเร็จ อืม เอ้ยมาอ่านมาอ่านมาเอออ่านมา เออ น้องน้องนำโชคไม่ยอมมาเลยมึงไอ้นำโชคไม่มาไม่ต้องกินข้าวเด้อ นำโชค <coughs> นำโชค เฮ้ยมึงได้ยินไหมแม่เรียกหน่อยเฮ้ยได้ยินไหมได้ยินไหมเฮ้ยได้ยินไหมฮะนั่นมึง มึงจะกินไหมข้าวหน่อยเฮ้ยไอ้นำโชคมึงจะกินไหมข้าวหน่อยเฮ้ย มึงไม่มาหาแม่มึงไม่ต้องกินนะข้าวน่ะรู้ไหมหนัง แม่ไม่ให้กินน่ะตอนไหนมาตอนนั้นได้กิน ตอนไหนมาหาแม่ตอนนั้นได้กินตอนไหนไม่มาไม่ต้องกินได้ยินไหมเนี่ยฮะเอ้ยสำเร็จก่อนไอ้สำเร็จนี่อ้อนจริงๆไอ้สำเร็จอ้อนแม่ <laughs> น้องหมากลัวไม่ได้กินข้าว <laughs> เอากลับแล้ว นำโชค นำโชคมานี่แล้วลูกเร็ว มาเร็วมา มึงมึงไม่มาไม่ต้องกินข้าวนะเออกูจะดัดเส้นมึง แม่จะให้ข้าวไอ้ขาวน้อยกินแล้วไม่ให้นำโชคกิน ขาวน้อยขาวน้อย ขาวน้อยมานี่แล้วลูกไอ้นี่ก็ ไม่ยอมไปไหนเลยไอ้สำเร็จขาวน้อยขาวน้อยมานี่เลยลูกเร็วแม่จะเอาข้าวให้ขาวน้อยกินก่อนไม่ให้ไอ้นำโชคกินดอก มันไม่มันไม่ยอมมาหาแม่ อืม เดี๋ยวแม่จะเตรียมข้าวให้น้องหมากินก่อนค่ะเพื่อนๆ อืม ขาวน้อย ขาวน้อยมานี่มาลูกมา ขาวน้อยมานี่เร็ว มาเร็วขาวน้อยเร็วมาลูกมาเร็ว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 จุ๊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 มาลูกมาจุ๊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 นั่นไอ้สำเร็จน่ะไอ้สำเร็จมันจองหองมันอิจฉาเขาเนี่ยหืม ไอ้สำเร็จกูตีนะมึงไอ้สำเร็จกูตีนะพี่แดงพี่แดง อืมเออ นั่นมึงกูดัดเส้นมึงไอ้น้ำโชคมึงกูไม่เรียกมึง เออกูจะ เรียกไอ้ขาวน้อยตอนไหนมึงไม่ ไอ้นั่นมึงนอนเฉยมึงไม่ต้องกินข้าวเลยไอ้สำเร็จแม่ตีสำเร็จแม่ตีขาวน้อยมาขาวน้อยมาขาวน้อยมาลูกมามาเร็วมาขาวน้อยมาเร็วมาสำเร็จ เออมึงกูตีนะไอ้สำเร็จ กูไม่พูดกับมึงดอกไอ้นำโชคมึงเฉย เออมึงเล่นตัวมึงอืมตอนไหนมาหาแม่แม่ถึงจะคุยด้วยแม่ถึงจะเอาข้าวให้กิน อืม เป็นไงล่ะมึงทีนี้ เป็นไงล่ะมึงเออมึงอยากเล่นตัวมาขาวน้อยมาลูกมาขาวน้อยมาเร็วเร็วขาวน้อยมาเร็วพี่แดงเลย <laughs> ขาวน้อยมาขาวน้อยมาลูกมาเร็วเร็วมาหาแม่เร็วมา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 เร็ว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 มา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  <laughs> นั่นมึงเป็นไงล่ะมึงทีนี้ เออ อืมแม่ไม่สนใจแล้วนะมึงไอ้น้ำโชคมึงเป็นไงทีนี้ เออเรียกแล้วมึงไม่ยอมมา อย่ากวนกันลูกอย่ากวนกันเออ เออนั่นนั่น เอาแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ <laughs> แม่แกล้งน้องหมาค่ะ <laughs> ไอ้สำเร็จพี่แดงอืม เอาแล้วแม่เอาข้าวให้กินเร็วไปแล้วแม่เอาข้าวให้กินเด้อมา เอาแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆก็ขอบคุณทุกการรับชมของเพื่อนค่ะแม่แกล้งน้องหมาค่ะ